ณเดชน์ คูกิมิยะนั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์คอนโดมิเนียมส่งแคมเปญสุดอบอุ่น เป็นโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้ม เจอได้ทุกที่ บนรถไฟฟ้าริมถนนแม้แต่กำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่วิน ของพระเอกตัวท็อป ณเดชน์ คูกิมิยะ ทำให้แฟนคลับหลายคนใจฟูไปกับการใช้ชีวิตที่ชิลๆเข้าถึงง่ายและเป็นกันเองกับผู้คนที่พบเจอ การกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 8 ปีของเบอร์หนึ่งจากสองวงการณเดชน์ติดในลิสต์อันดับหนึ่งเรื่องการใช้ชีวิตที่ไม่ยึดติดกับความเป็นพระเอกซุปตาร์และ ORIGIN แบรนด์อสังหาริมทรัพย์ตัวท็อปวงการ ซึ่ง Origin X ณเดชน์จะเป็นความลงตัวครั้งใหม่ที่พาทุกคนไปสัมผัสกับความสุขที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆในทุกวัน comeback Origin Brand Ambassador จากความเป็นมิตรเข้าถึงง่ายแต่จริงจังในการใช้ชีวิตบนเส้นทางของตัวเองทั้งณเดชน์และ ORIGIN จึงเป็นความเหมือนและความลงตัวที่ไม่ธรรมดาเริ่มจากเข้าวงการพร้อมๆกันในปี 2552 และกว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ต้องผ่านช่วงเวลาทั้งความสุขและความยากลำบากเพิ่มการพัฒนาขีดความสามารถของตัวเองแม้จะประสบความสำเร็จแล้วและมุ่งมั่นที่จะเพื่อรักษาคุณภาพของตัวเองเอาไว้ให้นานๆเหมือนกับแก่นแท้ของออริจินที่ยังคงตั้งใจและพยายามพัฒนาโครงการต่อไปเพื่อผู้บริโภคเข้าถึงง่ายจริงใจตัวตนที่ใครๆก็หลงรักความชัดเจนของตัวตนที่เข้ากันได้อย่างลงตัวจากออริจินและณเดชน์ที่ทำให้เกิดแคมเปญสุดเรียวแต่จริงใจผ่านคอนเซปต์ The Journey Begin มาเป็นครอบครัวคอนโดอริจินบ้านบริทาเนียกับณเดชน์กันนะครับณเดชน์ คูกิมิยะเกิดวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2534 ชื่อเล่นแบรี่เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย มีชื่อเสียงจากผลงานการแสดงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 โดยเฉพาะละครที่แสดงร่วมกับอุรัสยา สเปอร์บัน เช่นดวงใจ อัคนี และเกมร้ายเกมรักรวมถึงเป็นผู้นำเสนอภาพยนตร์โฆษณาสินค้าต่างๆมากมายเข้าร่วมในกิจกรรมรณรงค์ด้านสังคม งานการกุศลเช่นเป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์เชิญชวนชายไทยคัดเลือกทหารให้กับทางกองทัพบกการได้รับเลือกจากสภากาชาดไทยเป็นทูตรณรงค์เผยแพร่ความรู้ต้านภัยมะเร็งเต้านมในปี 2554 ถึง 2555 ได้รับเลือกจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราช วิทยาลัยให้เป็นทูตพระพุทธศาสนาวิสาขบูชานานาชาติเป็นต้นมีผลงานการพากย์เสียงการ์ตูนและได้รับรางวัลผลงานดีเด่นในวงการบันเทิงหลายรางวัล จากการที่ประชาชนพบเห็นณเดชน์ปรากฏตัวผ่านสื่อต่างๆมากมายอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ภาพยนตร์โฆษณาและนิตยสารทำให้บางกอกโพสต์เรียกเขาว่า Mister Everywhere ความสำเร็จในวงการบันเทิงอย่างเช่นได้รับฉายาซุปตาพันข้าวเหนียว จากสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยในปี 2554 การได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนจากงานสยามดาราสตาร์อวอร์ด 2011 รวมทั้งรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมหลายสถาบันที่สำคัญ จากละครเรื่องเกมร้ายเกมรักได้แก่รางวัลเมขลา รางวัลนาฏราชและสยามดาราสตาร์อวอร์ดไปจนถึงได้รับการยกย่องให้เป็น1ใน 14 ดาราแห่งศตวรรษและ1ใน 120 คนบันเทิงผู้ทรงอิทธิพลครึ่งปีแรก 2555 จากนิตยสาร Request ดาราทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงจากหนังสือพิมพ์ดาราเดลีและอยู่ในอันดับหนึ่งจากผลการสำรวจความนิยมของสถาบันต่างๆมากมาย